นะครับเพื่อสะดวกแก่นักเรียนนะครับผมโอเคหน้าหกสิบสี่แล้วนะครับนี่คือหน้าตาของหนังสือหน้าหกสิบสี่นะครับของชั้นป หนึ่ง อ่ะไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับคำสั่งคำสั่งแรกนะครับบอกว่า look listen and repeat look แปลว่าอะไรครับแปลว่าดู listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ repeat แปลว่าอ่านตามหรือว่าทบทวนนะครับปกติจะให้อ่านตามนะครับเพราะจะมีเทปซีดีให้ให้ฟังด้วยถ้าคุณครูสอนในห้องเรียนนะครับก็น่าจะเปิดเทปซีดีให้นักเรียนฟังนะครับผม ก็เรามาเรียนเรื่องคำ preposition นะครับก็คือคำบุพบทมีคำว่า on คำว่า in แล้วก็คำว่า under นะครับ on อ่านว่า on แปลว่าบนนะครับ in in อ่านว่า in แปลว่าใน under อ่านว่า under นะครับแปลว่าใต้นะครับลูกๆนักเรียนที่กำลังเพิ่งเรียนภาษาอังกฤษนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มแรกนะครับของชั้นป .หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราพื้นฐานดีนะครับจะทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษนะครับผม เวลาอ่านก็เหมือนกันนะครับหัดอ่านให้ออกนะครับนะ on อ่านว่า on นะครับแปลว่าบน in อ่านว่า in แปลว่าในนี่คือภาษาอังกฤษนี่คือคำอ่านนะลูกนะแล้วนี่คือคำแปลนะครับเป็นที่เข้าใจนะ under นะครับ มี คำอ่านและก็คำแปลนะครับแปลว่าใต้หรือภายใต้หรือข้างใต้ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ อ่ะมาดูกัน นกจิ๊บจิ๊บบอกว่า where is the bird แปลว่าอะไรครับ where แปลว่าที่ไหน is แปลว่าเป็นอยู่คือ the เป็นคำ article นะครับไม่ต้องแปล bird แปลว่านกนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับนักเรียนคำนามที่นับได้นะครับนะต้องมี the หรือมี a หรือเติม s นะครับจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับนี่คือหลักไวยากรณ์เพราะฉะนั้นก็ประโยคนี้ใช้ the นำหน้านะครับเราจะเราจะเขียนว่า where is bird เฉยๆไม่ได้นะครับนะภาษาอังกฤษเนี่ยแต่ถ้า bird เติม s ได้นะลูกนะแต่ where is ไม่ได้อีกต้อง where are นะครับ โอเคนะเข้าใจตามนี้นะครับคุณครูจะสอนแบบนี้นะครับนะเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจหน้าที่ของคำแต่ละคำและหลักการใช้ของแต่ละคำนะครับ Is ในที่นี้แปลว่าอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้น where is the bird ก็แปลว่านกอยู่ที่ไหน นะครับ นี่คือคำอ่านและคำแปล where is the bird นกอยู่ที่ไหน คนนี้ก็ชี้นะครับไปตามภาพนกอยู่ในโพรงต้นไม้ก็แปลว่าอยู่ข้างในต้นไม้นะครับก็เลยพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า it is in the tree it แปลว่ามันนะครับมันในที่นี้ก็คือนก is แปลว่าอยู่นะครับ in แปลว่าใน the tree ก็คือในต้นไม้ It is under the tree นะครับมันอยู่ใต้ต้นไม้ นะครับ it มัน is อยู่นะครับ under ใต้ the tree ต้นไม้ จบหน้าหกสิบสี่นะครับนะก็ไปเร็วนิดหนึ่ง
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,